นี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอฮะ ก็บอกว่าวันนี้ลาไงโถ่ย
เฮ้ยคุณ
อะไรอีกอะ
คุณไม่เห็นเหรอครับว่าผมกำลังเก็บขวดขายอยู่อะคุณมาเดินเตะแบบนี้ได้ไง
แกไอ้แค่ขวดน้ำเนี่ยมันจะอะไรกันนักกันหนาวะฮะ
คุณช่วยเก็บกลับมาวางที่เดิมด้วยครับ
ไอ้ขอทานแกกล้าดีไงมาสั่งฉันวะฉันไม่เก็บเว้ย
คุณต้องกลับมาเก็บ
ไอ้ไอ้ไม่นะเว้ยไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ แกกล้าดีไงเอามือสกปรกสกปรกมาจับฉันฮะ เจ็บมาสิสมน้ำหน้าแกกล้าดีเอามือสกปรกเนี่ยมาจับฉันเองทีนี้ก็จำใส่กะลาหัวแกไว้นะว่าฉันเป็นใครแกเป็นใครลมเสียวอ่ะ
ขออนุญาตนะคะคุณลูกค้า
คุณเบคะ ทางนี้ค่ะ
สวัสดีครับคุณกี้ รอนานไหมครับ
สำหรับคุณเบเนี่ย นานแค่ไหนก็รอได้ค่ะ
คุณกี้ครับ พูดอย่างเงี้ยผมก็เขินแย่ใช่ครับ ผมต้องขอบคุณคุณกี้มากเลยนะครับที่ให้เกียรติมาทานอาหารกับผมวันนี้อ่ะ และที่สำคัญนะครับคือผมมีเรื่องที่จะคุยกับคุณกี้ด้วยครับ
จริงเหรอคะ ถ้ามีเรื่องที่จะคุยกับกี้เนี่ย งั้นเราทานอาหารกันก่อนดีไหมคะ เดี๋ยวเราทานเสร็จแล้วเดี๋ยวเราคุยคุยกัน
ก็ดีเหมือนกันครับ
นี่ค่ะ
ครับ อาหารมื้อนี้อร่อยมากๆเลยนะครับ คุณกี้เนี่ยเลือกร้านอาหารได้เก่งจริงครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ว่าแต่คุณมีเรื่องสำคัญอะไรจะบอกกี้เหรอคะ
อ๋อ คือ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีครับ คือ อ่าเอาเป็นว่า ผมเนี่ยชอบคุณกี้มากๆเลยครับแม้ว่าเราจะรู้จักกันได้ไม่นานนะครับ คือ จะถามว่าคุณกี้จะรังเกียจไหมถ้าผมจะขอคุณกี้มาเป็นแฟนนะครับ
ขอ ขอกี้เป็นแฟนเหรอคะ
อ๋อใช่ครับแต่ว่าผมไม่ได้บอกปากเปล่านะครับคือผมซื้อแหวนเพชรมาเป็นของขวัญให้คุณกี้ด้วยครับ สักครู่นะครับ เฮ้ย ไม่มี มันหายไปไหนวะ
เอ่อ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
อ๋อคือแหวนเพชรกับเงินของผมหายไปอะครับ
ฮะ
หรือว่า ไอ้ขอทานแกกล้าดีไงมาสั่งฉันวะฉันไม่เก็บเว้ย
คุณต้องกลับมาเก็บ
ไอ้ไอ้ไอ้ไม่นะเว้ยไอ้ไอ้ไอ้ โอ้ย โอ้ยแกกล้าดีไงเอามือสกปรกสกปรกมาจับฉันฮะ ต้องใช่แน่ๆไอ้หมอนั่นมันเอาแหวนฉันไปแน่ๆเลยน้องน้อง ค่าอาหารพี่วางไว้ตรงนี้นะไปครับคุณกี้
เออเดี๋ยวนะไปไหนนะคะ
ไปเอาแหวนเพชรคุณคืนไงครับ
เออเดี๋ยวนะคะ
ไม่ต้องทอนนะครับ
เมื่อวานไม่ใช่คนนี้นี่หว่า
แกพูดเรื่องอะไรวะ
ก็ลูกค้าผู้หญิงคนนั้นน่ะเมื่อวานเขาไม่ได้พาผู้ชายคนนั้นมาทานอาหารที่ร้านเราแต่เป็นผู้ชายคนนึง
แกจะบ้าเหรอจำผิดคนแล้วมั้ง
ฉันจำได้แน่ๆฉันแน่ใจฉันว่านะผู้หญิงคนนั้นจะต้องคุยกับผู้ชายหลายคนแน่ๆเลย
มั่วแล้วแกแกทำงานจนเบลอร์แล้วมั้งเนี่ย
ฉันไม่ได้มั่วนะฉันพูดจริงๆ
เฮ้ยแหวนฉันอยู่ไหนขอทาน
คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
แกเอาแหวนฉันไปใช่ไหมเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย
แหวนแหวนอะไรผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้เอาไป
โกหก แกมันหัวขโมยแกไม่ได้ขอทานหัวขโมย
นี่คุณถึงผมจะเป็นขอทานเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าผมจะต้องเป็นขโมยนะครับ
คิดว่าฉันจะเชื่อคำพูดของคนอย่างแกเหรอวะไหนแกเอาแหวนไปไว้ไหนในเสื้อใช่ไหมฮะมาได้
เฮ้ยคุณเฮ้ยหยุด ผมบอกไงผมไม่ได้เอาไป
ฉันไม่เชื่อหรอกคนอย่างแกเห็นของมีค่าแบบนี้มีเหรอจะไม่อยากได้อะ
นี่คุณพูดจาแบบนี้มันดูถูกกันเกินไปแล้วนะครับอย่าคิดว่าคนอื่นจะเป็นแบบคุณนี่
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอไอ้ขอทางกระจอก
โอ้ยโอ้ยคุณ หยุด
สมน้ำหน้าอยากปากดีนักทีนี้ก็เอาแหวนคืนฉันมาได้แล้ว
ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้เอาไป
แล้วถ้าแกไม่ได้เอาไปแล้วใครมันเอาไป
ผมจะไปรู้ได้ไงแหวนคุณหน้าตาเป็นยังไงผมยังไม่เคยเห็นเลย
ได้ถ้าแกไม่รู้เนี่ยนะเดี๋ยวฉันจะแจ้งตำรวจเองเพื่อแกจะรู้อะไรขึ้นมาบ้าง
<laughs> คุณเบคะ ไม่ต้องหรอกค่ะแหวนมันหายไปแล้วก็ช่างมาเถอะนะคะ คุณเบเนี่ยไม่ต้องให้แหวนกี้ก็ได้ค่ะ
ไม่ได้หรอกครับแหวนวงนั้นราคาตั้งหลายหมื่นยังไงผมก็ต้องแจ้งตำรวจครับ
คุณลูกค้าคะฉันมีอะไรจะให้ดูค่ะ
โอ้ยอะไรของคุณเนี่ยไม่เห็นเลยครับผมกำลังยุ่งเรื่องแหวนของผมอยู่
ก็เรารู้ค่ะว่าแหวนและเงินของคุณลูกค้าอยู่ที่ไหน ผู้หญิงคนนี้เป็นคนเอาแหวนและเงินของคุณลูกค้าไปค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกแกสองคนพูดอะไรเนี่ยอย่ามากล่าวหาฉันนะ
พวกเราไม่ได้กล่าวหาแต่พวกเรามีหลักฐานค่ะ
ถ้าไม่ใช่เพราะความสงสัยของพวกเราก็คงไม่เจอหลักฐานนี้หรอกค่ะ แกฉันคิดออกละ
อะไร
ตามฉันมา นี่ฉิงถ้าแกไม่เชื่อฉันอ่ะก็ลองเปิดกล้องวงจรปิดดูกันเลย
แกเปิดเลยฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแกจำผิดคนหรือว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคุยหลายคนจริงๆที่แกว่า เฮ้ย
คุณกี้อยากทานอะไรสั่งได้เลยนะครับ
เสี่ยนัทอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ตามใจคุณกี้เลยครับ อ๋อเดี๋ยวผมขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
อิ่มมากเลยครับ
อาหารอร่อยมากเลยค่ะ
ใช่ครับลองชนกันหน่อยไหมครับ
ค่ะ
เชียร์ครับ รสชาติดีมากเลยครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
เออเดี๋ยวผมขอเล่นไวน์ก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
จะไปไหน
ถึงว่านัดเจอกับผู้ชายไม่ซ้ำหน้าที่แท้ก็มิจฉาชีพเอง
โอ๊ยปล่อยฉันนะพวกแกสองคนเนี่ยเป็นสารแหน่อะไรด้วยเนี่ยฮะ
นี่มันแหวนของผมเนี่ย ใช่จริงๆด้วย ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ ดีนะที่ผมได้เห็นธาตุแท้ของคุณก่อนก่อนที่มันจะสายเกินไป
คุณเบย์คะกี้ขอโทษนะคะคุณเบย์อย่าเอาเรื่องกี้เลยนะคะ กี้ขอโทษจริงๆค่ะเออคุณเบย์จะให้แหวนวงนี้กับกี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
คุณพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะครับ ระหว่างของที่ผมให้กับของที่คุณขโมยไป ความหมายมันไม่เหมือนกันหรอกยังไงผมก็จะแจ้งความจับ
คุณเบย์คะฉันขอโทษนะคะคุณเบย์ อย่าแจ้งความจับฉันเลยนะคะคุณเบย์
คุณไม่ต้องโทรเรียกตำรวจหรอกครับ เพราะตำรวจอยู่นี่แล้ว
เฮ้ยนี่แก อันนี้คุณเป็นตำรวจเหรอ
ปล่อยนะโอ๊ยเจ็บ โอ๊ย โอ๊ย
ก็ใช่สิครับ
ปล่อย
ผมปลอมตัวลงมาสืบคดีนี้เนี่ย ไม่คิดเลยนะครับว่าจะจับคนร้ายได้ง่ายกว่าที่คิด
อ๋อ ผมขอโทษนะคุณตำรวจ ผมขอโทษที่ ผมเทขยะใส่หัวคุณตำรวจนะครับผมคิดว่าคุณเป็นคนเอาแหวนผมไปอ่ะผมก็เลยโมโหจนลืมตัวไปหน่อยอ่ะผมขอโทษจริงนะครับคุณตำรวจขอโทษจริงๆครับ
ทีหลังอ่ะก็อย่าดูถูกคนแล้วก็ตัดสินคนที่ภายนอกสิครับ เห็นไหมครับว่าการตัดสินคนที่ภายนอกเนี่ยสุดท้ายแล้วผลลัพธ์เป็นยังไง
จริงอย่างที่คุณตำรวจพูดมานะครับ เพราะว่าคนที่ผมคิดว่าเขาจะเป็นคนดีอ่ะ เขาก็เป็นคนไม่ดี ส่วนคนที่ผมคิดว่าเขาเป็นคนไม่ดีอ่ะ เขาก็กลับเป็นคนดีอะครับ
ผมหวังว่าคุณจะไม่ทำผิดพลาดเป็นครั้งที่สองนะครับ ส่วนคุณเนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเยอะแล้ว ต่อไปนี้ก็ไปรับโทษในคุกแล้วกันนะครับ ไป
ไปฉันไม่ไปไปนะ
ไป
ผมดีใจมากเลยนะครับที่คุณมาเจอผมวันนี้ครับ
ค่ะ
อากาศร้อนๆแบบนี้ผมว่าคุณดื่มกาแฟเย็นดีกว่านะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะที่จริงกาแฟแก้วเนี้ยฉันตั้งใจซื้อมาฝากคุณต่างหาก
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับคือผมดื่มมาแล้วอะครับคุณดื่มเถอะครับ
แต่ว่า ฉันอุตส่าห์ซื้อให้คุณนะคะ ขืนถ้าคุณปฏิเสธเนี่ยฉันคงเสียใจแย่เลยอะ
อ๋อคือจริงๆแล้วผมไม่ค่อยชอบดื่มกาแฟครับผมว่าคุณน้ำว้าดื่มดีกว่านะครับ <laughs> ดื่มนะครับ
อืม ไม่อะค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับดื่มเลยครับ
อย่าให้ดื่มมากนักใช่ไหมคะ คิดว่าฉันจะโง่หลงกลดื่มกาแฟแก้วนี้งั้นเหรอ
น้ำว้านี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยฮะ
แกใส่ยาอะไรลงไปในกาแฟแก้วนี้
เฮ้ย นี่คุณคุณรู้ได้ไงอะ
นู่น
โถ่ไอ้เด็กบ้ายุ่งไม่เข้าเรื่องจริงเลย
ไม่ต้องไปโทษเด็กเลย โทษความเลวของตัวเองเถอะนะ
เออคุณน้ำว้าครับผมว่าคุณน้ำว้ากำลังเข้าใจผิดนะครับคือผมไม่ได้ใส่ยาอะไรลงไปในกาแฟแก้วนั้นเลยครับ
ถ้าแกไม่ได้ใส่ยาอะไรลงไปอ่ะทำไมแกถึงไม่กล้าดื่มกาแฟแก้วเนี้ยฮะ
เออคือ <laughs> เออ
จะไปไหนก็ไปเลยนะรีบใส่หัวไปก่อนที่ฉันจะเรียกตำรวจมาจับแก
โถ่ย
ขอบใจน้องมากนะจ๊ะ ถ้าไม่ได้น้องเนี่ย พี่คงแย่แน่เลยอะ
แค่พี่ปลอดภัยผมก็ดีใจแล้วครับ ไม่เป็นไรนะครับพี่
ไม่เป็นไรจ้ะ ขอบใจน้องมากนะ
ถ้างั้นผมไปก่อนนะครับ
จ้ะ ขอบใจมากนะ เฮ้ย กระเป๋าตังค์ฉัน อย่าบอกนะ น้อง หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย ไอ้น้อง เอาเงินฉันขึ้นมานะเว้ย
แน่จริงก็จับให้ทันสิ
น้อย เฮ้ย
หืม ไอเด็กบ้า คุณครับ ผมขอโทษนะครับ ผมเบรกไม่อยู่อ่ะ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
เออ เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนนะคะ เด็กวิ่งไปนู่นแล้วอะเรารีบตามไปเลยค่ะ
เออ คุณครับ เดี๋ยวก่อนครับ
คะ
ผมว่าโทรตามตำรวจมาช่วยจับดีกว่านะครับ
เอางั้นเหรอคะ แต่จะดีเหรอคะ เขายังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะนั่นน่ะ
ก็ดีกว่าเราสองคนวิ่งตามและจับด้วยตัวเองนะครับ
ก็ได้ค่ะ
เฮ้ย เราอุตส่าห์วิ่งช้าๆเนี่ย ทำไมยังไม่มีใครตามมาอีก
ทางนี้ค่ะคุณตำรวจ วิ่งไปทางนั้นแล้วค่ะ
นั่นไงครับคุณตำรวจ เด็กคนนั้นแหละครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปทางคุณตำรวจ วิ่งไปอีกแล้วอะ
เฮ้ยหยุดนะเว้ย
โอ้ย จะข้ออะไรนักหนาวะ หูฉันไม่ได้หนวกนะเว้ย
ผมขอโทษครับ
ไม่ต้องมาขอโทษ ว่าแต่วันนี้ขโมยเงินมาได้เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปครับ
ทำไมล่ะคะ
ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆครับ
นี่ครับ
โห นี่แกขโมยเงินอีท่าไหนเนี่ย มันไม่ได้เยอะขนาดนี้เนี่ย
ก็ผมขโมยตามที่พ่อบอกนั่นแหละครับ
<laughs> มันต้องแบบนี้สิวะ เชื่อฟังกันแบบนี้จะได้ไม่ต้องเจ็บตัว งั้นพรุ่งนี้แกต้องไปขโมยเงินให้ได้เยอะกว่าเดิมนะ
พ่อจ๊ะ แต่ว่าวันนี้ผมขโมยเงินมาได้เยอะแล้ว พรุ่งนี้ผมขอหยุดได้ไหม
ไม่ได้ ขโมยที่ไหนเขามีวันหยุดกัน ถ้าพรุ่งนี้แกไม่ขโมยเงินให้ได้เยอะกว่าเดิมนะ แกเจ็บตัวแน่
ที่แท้เด็กคนนั้นน่ะก็โดนพ่อบังคับให้เป็นขโมยนี่เอง
น่าสงสารจัง คุณตำรวจคะ รีบไปจับตัวผู้ชายคนนั้นเลยค่ะ
ครับ เฮ้ย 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 แกเป็นใครวะ มาได้ไงวะเนี่ย
คุณโดนจับแล้วครับ ข้อหาบังคับข่มขู่ให้เด็กกระทำความผิด
ไม่ใช่นะครับ อ่างเปาบอกเขาไปดิว่าไม่ใช่
ใช่ครับ ผู้ชายคนนี้บังคับให้ผมขโมยครับ
อ่างเปาไอเด็กละขอ แกพาตำรวจมาจับใช่ไหม
ใช่ครับ ผมไม่อยากทำความผิดอีกแล้ว ผมไม่อยากให้พ่อบังคับผมอีกแล้ว
น้องจ๊ะ ผู้ชายคนนี้เป็นอะไรกับน้องเหรอจ๊ะ
เป็นพ่อเลี้ยงครับ หลังจากที่แม่ผมตายไป เขาก็บังคับให้ผมขโมย ผมเลยล่อพวกพี่ให้ตามหนูมา หนูจะได้เป็นอิสระ
ที่แท้ที่น้องขโมยเงินพวกพี่สองคนเนี่ย ก็เพราะเหตุผลนี้นี่เอง
พวกพี่เข้าใจละ แต่ต่อไปเนี้ยน้องไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วนะ เพราะน้องจะไม่โดนผู้ชายคนนี้บังคับให้ทำอะไรผิดๆอีกต่อไปแล้ว
โอ้ย ปล่อยเลย ไป เฮ้ย เฮ้ย
น่าสงสารเด็กคนนั้นจังเลยนะคะ เป็นคนดีแท้ๆ แต่ต้องมากำพร้าแม่ แถมยังโดนพ่อเลี้ยงบังคับเป็นขโมยอีก
เห็นว่าญาติฝ่ายแม่น้องเนี่ย มาติดต่อน้องรับไปดูแลแล้วนะครับ หลังจากนี้คงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
ฉันก็หวังว่าพวกเขาจะใจดีกับน้องนะคะ น้องคนนั้นน่ะเป็นคนดีนะคะ วันนี้น้องเขาอุตส่าห์ช่วยฉันจากผู้ชายที่จะล่อลวงฉันอีกอะ ขืนถ้าไม่ได้น้องช่วยเอาไว้อะป่านเนี้ยฉันคงโดนวางยาไปแล้วอะค่ะ
เออจริงสิ ผมยังไม่ได้ขอโทษคุณแบบจริงจังสักทีอะ ตอนที่ผมไปจูบคุณนะ ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ
อ๋อเรื่องนั้นน่ะเหรอคะ ฉัน ลืมไปแล้วอะค่ะ
อืมลืม นี่ คุณลืมจริงๆเหรอครับ
<laughs> ล้อเล่นนะคะ ใครจะไปลืมลงล่ะคะ
ยังไงผมก็ต้องขอโทษคุณอีกครั้งนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มันเป็นอุบัติเหตุอะฉันไม่โกรธคุณหรอก ถ้างั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับถ้าไม่รังเกียจเนี่ย ให้ผมขับรถไปส่งคุณที่บ้านได้ไหมครับ
อ๋อ จะดีเหรอคะ
ได้ไหมครับ
ก็ได้ค่ะ
เชิญครับ เป็นการโดนขโมยเงินที่คุ้มจริงๆเลยเว้ย Yes!